ปาเลสโกไปหาติดคุกกันดีกว่า จุกรู ไปไหนดีไปแลกอินกันดีกว่าเพื่อน
ไปดิ
ถ้าไปบูเดี๋ยวข้าอัดคลิปไม่ได้
แอดเขาอยู่อินนี่ไม่ใช่เหรอ
<laughs>
รออะไรอ่ะ
<laughs>
ไปถึงถิ่น เฮ้ยเขาเห็นแฟชั่นใหม่เรากับไม้ใหม่เราเขาไม่กล้าเอาเราแล้วเราอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยไอ้นี่เติมเยอะไม่เอาดีกว่า
น้องเออแล้วน้องอ่ะมีไม้ใหม่ด้วยพันกว่าโอ้โห
<laughs>
ข้าชอบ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 มันวิ่งไม่ลด ข้าจะได้ไม่เออแล้วถ้าเราดื่มน้ำมันจะเพิ่มความเร็วให้อีกปะ
ใช่มันก็จะเหมือนที่พี่ดื่มน้ำวิ่งแหละ วิ่งเร็วเหมือนกันเลย
วิ่งเร็วกว่าดื่มน้ำวิ่งอีก แต่ไม้บ้าน
เหรอ
เมื่อวานลองวิ่งตามดูละ
เย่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  เย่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 ไปไหนกันหมด ไปไหนกันมายืนมายืนมายืน ยืนละติง เพื่อนกูไปลากคอมาอีกแล้ว เอา กำลังจะเต้น เอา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 รีบชุบรีบชุบเดี๋ยวตีนมา
ลืมไม่ได้ใส่จอบ
โอ้โห
ว่าก็ว่าทำไมกดชุบไม่ได้
ตีนมาตีนมาตีนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ตีนมาแล้ว
บูด้วย
ตีนมาแล้วเหรอปูเออลากมันมาลากคอมันมา
บูอยู่นี่
เฮ้ยชิบหาย
ตายแล้ว
เฮ้ยอินยืนมองอินยืนมอง เล่นตรงแรกจะได้ชุบง่าย เออเพื่อนเขาเก็บ โดนแก๊งไดโนเสาร์ยำมาดีว่ามึง ไม่มีคนเหรอ วันนี้เหมือน
โดนตีหลังตาย
นี่ <laughs> โดนไม้เบี่ยงค่ะโดนไม้เบี่ยงค่ะมันโดนไม้เบี่ยงค่ะ
ตายแล้วเลือด
ไม้เบี่ยงค่ะนี่แบบว่าเฮ้ยรถสองแถวมันบ่เกี่ยวใครนี่ นี่ล็อกด้วย เออ เออ ไปไหนไปไหน
ไม่แต่กี้จอดรถไว้เนี่ยตอนมาตายอ่ะมาอินอ่ะ
ตะหนึ่งตะหนึ่งตะหนึ่ง ทำไมอ๋อ แต่มันชอบหายเองอ่ะ
อะไรหายอ๋อแฟชั่นเหรอ
อืม
รถไอ้
แฟชั่นกับเมื่อกี้ไม้ก็หายเอง
รถมันลบอ่ะ
มันลบไง
ไม่เป็นไร เพื่อนก็เก็บเพื่อนก็เก็บเอ้ยใส่ผิด
ตามให้ทันนะครับ
<laughs> อ้าวไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่จะสอยกู
เอ้ย หลุดแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้กินค้างนี่
เอ็งไปไหนกันข้าโดนสอยดาบ
ครับจุบกันจุบกัน
เอา
อ้าว
เอา
พี่เล่นนะพี่
เอา
เดี๋ยวจัดการให้เฮ้ยเดี๋ยวชุบให้
กูกำลังใส่แฟชั่น กำลังใส่แฟชั่นเนอะ เลยชุบเลยยำมันยำมัน
เอา
สวย
พี่ไปชุบนะเดี๋ยวผมเล่นเอง
ได้ได้ได้ ข้ากำลังจะใส่แฟชั่น กันให้ข้าหน่อยข้าอยากใส่แฟชั่น จากคนที่ไม่ชอบใส่แฟชั่นก็มาใส่แฟชั่น มาแล้วลุยๆได้ตัวเดียวมันตึงจังวะ
หดโตกันไปบ้างรู้สึกว่าหดตายง่ายมาก ไม่เห็นหัวเลย
โห
ไปแล้ว พี่ไปชุบนะพี่ชาย เดี๋ยวจะ
มันตึง ตึงเกิน ไอ้หมวกแก๊ปเนี่ย เรียบร้อยโดนน้องกูสอย เราไม่ตึงให้น้องตึงพอ แต่มันก็ได้เราไปหลายคิวเลยว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยรถคุ้นๆรถคุ้นๆอ๋อ บัง แล้วไป ไอ้บังนี่มันหัวอ่อน มันไม่เท่าไร
ใช่ ใช่
แต่มันชอบเล่นปืนไอ้บังเนี่ย มันไม่ได้ยินเรา มันไม่ได้ยินเรา
เปิดวงแค่นิดเดียวเองวงเล็กสุด
พี่ก็เปิดวงเล็กสุดเพราะว่าคุยในนี้มันดังเสียงมันดัง
ใช่
ยางสีเหลือง สีเหลือง เพื่อนข้าเป็นกือเป็นใบละ ไม่มีใครเล่นเป็นเลยเหรอมุกเนี่ย ยางสีเหลืองทุย
เล่นเป็น
ยางสีเหลือง yellow มะม่วง mango มีด อีโต้
มาแล้ว
แล้วไม่ขยันไปเอาตีนมาให้กูซะด้วยเพื่อนกู บางมันเอาอ่ะมันบางมันแค้นว่ะ แต่เมื่อกี้มันวิ่งกันมาสองตัวไม่ใช่เหรอวะ ใจร่มๆนะเพื่อนโอ้ยแม่งยิงแน่เลยว่ะ ยิงว่าปะ หรือบางนี้มันไม่มีปืนวะน่าจะคนละบังบางหนึ่งมันจะมีปืน โอ้แล้วใครขยันโทรมาตอนนี้ โอ้โห หมุนจัดอะ
เปลี่ยนเลยเลยให้พี่ไปชุบเลย
ตายปะนะ เฮ้ยแล้วน้องกูเอาบังอีกอะ
อยู่โรงเรียนไหนเนี่ย อ๋อ
รู้ชื่อ
มีสามทำมาวะ
วิ่งวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน น้องหลังมีดนะ
ครับเห็นแล้วเห็นแล้ว ออกมานะพี่ออกมา
ไปแล้วจู้ไปแล้วมาแล้วออกมาแล้ว เฮ้ยไปตามคนอื่นนี่พี่ชายหนูอ่อนหนูอ่อนสดหนูไก่สด
Come on Come on Come on
หนูอ่อน
Come on
หนูอ่อนสดหนูไก่สดไปตามคนอื่นเซ่
Come on
เอ้ยมีไม้เฮียอะไรนี่เลงใช่ไหม
อุ้ยอยู่พูดคำหยาบ
เออ ก็ไม่ขึ้นหนู
อยู่อย่าพูดคำหยาบได้ไหม
ตามเพื่อนมาชุบด้วย
อยู่อย่าพูดคำหยาบได้ไหม
ไปตามเพื่อนมาชุบด้วย
อยู่อย่าพูดคำหยาบได้ไหม
ไม่ได้หยาบไม่ได้พูดคำว่าหยาบสักค
อืมต่อล้อต่อเถียง
อืม
เพื่อนอยู่ตายหมดแล้วอะ
อ่ะ เออไป ยังเหลือคนนึง จะหาค่าเห็นไหมวะน่ะ
กำลังไปหาพี่อยู่นะ
สวยด้วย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  สวยเลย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  สวยเลยอ้าว น่าดี ข้าลืมร้องเพลงน้อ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 ง
พี่เอาหน่อยพี่ขับของหน่อยชุบหน่อย
น้อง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  ติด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  เอออยู่ในนี้ก่อนก็ได้ ขอชุบก่อนขอตั้งหลักก่อน อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย รู้สึกเป็นตัว
เอ้ยมันมา
เฮ้ยอาบังเฮ้ยน้องน้องเล่นก่อนก็ได้น้องเล่นก่อน ไม่รีบไม่รีบเล่นก่อน อ่ะ อ่ะ เออเดี๋ยว DIE กลับด้วย บัง
เพื่อนเราตายหมดแล้ว
จวย
ได้แล้ว
บังจวยไม่มีน้ำใจ
มันอุ้มไม่ได้คนละโรงเรียน จะให้ช่วยยังไง
จวย
ทำได้นะสู้ๆไปแล้วเพื่อนตายหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาใหม่บัง
ไม่มาแล้วจะไป นู่นแล้วไปสีดำแล้ว
เอาจะมา
ทำไม
มาตีหัวบัง
ฮะ แต่เพื่อนเราตายหมดแล้วนะอันนี้คือสภาพจะมาตีใช่ไหมเนี่ย
ก็กว่าจะได้กลับอะเออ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  เดี๋ยวมานอนตายใหม่แค่นี้แหละ